จะแกล้งคนอื่น แต่ว่าตัวเองโดนเอง นี่ก็คือแผลจากการหกล้มที่ไปล้มที่สระว่ายน้ำมาเมื่อวาน แต่แบบจะไปแกล้งแม่กันค่ะว่า เราอะเจ็บหนักแบบ โอ๊ยโอ๊ยแบบนี้นะ ซูมซูมซูม แม่ตรงนั้นเห็นไหมมาดูกันว่าแม่เห็นหัวเข่าเนี้ยจะเป็นยังไงเพราะแม่หมอเป็นคนที่ห่วงลูกมาก หัวอกแม่เนาะ โอ๊ยเจ็บอะ
โอ๊ยพ่อเป็นไรลูกโอ๊ยเจ็บตายตายตายใครทำ
นี่ทำ
ไอ้อ้วนแม่บอกมึงแล้วว่าให้ดูน้องดีๆสองรอบสามรอบแล้วนะดูสิเข่าน้องไปพาน้องไปโรงพยาบาลไป
เจ็บอ่ะ
ไปลูก เอาลูกทำกันเองก่อน ไป ตายตายตายไอ้อ้วนเนี่ยมึงเนี่ยทำน้องเจ็บสองสามรอบแล้วนะต่อไปนี้ไม่ต้องไปกับน้องแม่จะไปเอง
เรื่องใหญ่แล้วว่ะ
ไปขึ้นรถ ตายลูกกูเจ็บซ้ำเจ็บซ้อน